<laughs> ผมก็ไปช่วยงานเตี้ยมช.ก็โอเคมันมีเหตุการณ์ว่าหมามันโดนฆ่า ส่วนจะโดนฆ่าจากการทารุณกรรมหรือไม่อะไรก็เป็นเรื่องของตำรวจ เขาก็บอกว่าคดีไม่คืบหน้า คนร้ายที่ต้องสงสัยเป็นตำรวจ นะครับซึ่งกับผมแล้วเห็นหน้าเห็นตาแล้วก็เป็นตำรวจส่วนจะเป็นใครก็ไม่ต้องไปเอ่ยชื่อเขาอะ เดี๋ยวเขาก็จะมาฟ้องอีกอะนะเพราะสมัยนี้ผู้ต้องหาเนี่ยสิทธิ์มันเยอะ นะผู้ต้องหาตามหมายจับจำเลยตามหมายจับเนี่ยวันๆมันขู่ฟ้องคนแฉอย่างเดียวผมเนี่ยโดนผู้ต้องหาตามหมายจับ ผู้ต้องหาตามหมายเรียกขู่ฟ้องเป็นหมื่นๆนั้นแสนก็ดี นะ ผมก็คุยกับเพื่อนผมในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยผมไม่บอกว่าเป็นใครนะเขาบอกเนี่ยวันๆเนี่ยมันขู่ฟ้องกูเป็นหมื่นคดี มึงคิดยังไงเขาบอกเฮ้ยมึงไม่ต้องกลัวหรอก นะเดี๋ยวนี้คนในกระบวนการยุติธรรมเนี่ยทุกระดับเนี่ยเขาดูอยู่ เพื่อนผมเนี่ยอยู่ในกระบวนการยุติธรรมเขาดูอยู่เขารู้ไอ้พฤติกรรมของคนพวกนี้เป็นอย่างไรมันสุจริตหรือเปล่า ผมก็บอกว่าวันข้างหน้านี่กูจะต้องติดคุกไหมเพื่อนผมในกระบวนการยุติธรรมบอกโอ้ยไม่มีหรอกเขาดูอยู่ นะครับ มันก็ด่าผมนะผมก็ไปช่วยหมานะหมามันตาย แล้วก็เอามันไปทิ้ง นะไอ้ผู้ต้องหาคนนี้ก็ อ้างว่าเป็นคนรักสัตว์ นะพาพี่เตี้ยไปเที่ยว นะแล้วก็อ้างว่าพี่เตี้ยตกรถอ้าวพี่เตี้ยตกรถอ้าวพูดหยาบๆเองก็ต้องพาไปหาหมอแต่เองพาพี่เตี้ยไปไหนฮะไปทิ้งขยะอยู่ข้างทางแล้วเอาใบไม้ปิดไว้แล้วก็เงียบๆไว้ไม่บอกใครละ อย่างนี้เองรักสัตว์หรือเองคนเกลียดสัตว์ เนี่ยผมก็ตั้งคำถาม นะไอ้คนไอ้ตำรวจคนเนี้ยมันมาพบพนักงานสอบสวนแล้วพี่น้องทราบไหม ไอ้สื่อมวลชนไอ้พวกไอ้เขาเรียกอะไร ไอ้ทีวีเกลียดหมาไอ้เพจเกลียดหมาทั้งหลายเนี่ยมันก็ด่านะมันไม่ได้รู้เรื่องอ่ะ มันไม่ได้รู้เห็นเหตุการณ์ไม่ข้อมูลก็ไม่ครบพยานหลักฐานผมไปนั่งเนี่ยทีมวัดดอกเนี่ยเขาก็ไปนั่งกับผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรช้างเผือก ที่เขาไปเชิญตัวไอ้ตำรวจคนนี้มามันก็ยอมรับว่ามันเอาพี่เตี้ยไป มันบอกมันรักหมาเวลามันจะพาพี่เตี้ยไปมันพา สองทุ่มครึ่ง ตอนที่ไม่มีคนอยู่เพราะมันรักพี่เตี้ยมากมันมาเงียบๆดึกๆดื่นๆแล้วก็มา พาขึ้นรถไป พาพี่เตี้ยไปเที่ยวในที่เปลี่ยว แกบอกว่าพี่เตี้ยแกไม่ได้เคยไปเที่ยวไหนก็พาผ่านป่าไอ้ที่มันเงียบๆสงัด สองทุ่มครึ่ง หลังจากนั้นพี่เตี้ยก็ตายไป นะครับอ้างว่าพี่เตี้ยเนี่ยขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้วพี่เตี้ยอยู่ดีๆก็ กระโดดลงมาเองเหมือนทำนองว่านี่ผมคิดเองนะ อยู่ดีๆก็รถวิ่งมาเนี่ยพี่เตี้ยกระโดดลงไปเองนะถ้าแปลไปแล้วก็เหมือนว่าพี่เตี้ยอาจจะตกใจหรือว่าพี่เตี้ยต้องการฆ่าตัวตายก็ไม่รู้ <laughs> อันนี้ผมคิดเอาเองนะมันบอกว่าวิ่งวิ่งมาแล้วพี่เตี้ยกระโดดลงรถไป ขับรถมาเร็วๆพี่เตี้ยก็กระโดดลงไปเลย พี่เตี้ยจะกระโดดลงไปทำไม เพราะพี่เตี้ยเนี่ยแกขึ้นรถมอเตอร์ไซค์เป็นประจำแกชอบ ใครมาก็คิดว่ามันไม่คิดว่าไอ้พวกนี้จะมาฆ่ามัน มันก็ขึ้นหมดนะใครไปพี่เตี้ยมาแกเป็นคนน่ารักก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ก็นั่งมานะแล้วมันจะกระโดดทำไมมันก็รู้กระโดดมาก็ต้องตายมันขึ้นรถบ่อยมันไม่ใช่ขึ้นรถครั้งแรก แต่ไอตัวผู้ต้องหาคนนี้บอกว่าพี่เตี้ยกระโดดลงไปเองเลยตายแล้วไปโดนล้อหลังทับล้อมอเตอร์ไซค์แล้วรถมันไม่คว่ำเลยและไอ้ผู้ต้องหาคนนี้ไม่ถลอกปอกเปิกมันดูแล้วมันไม่ใช่แล้วเวลา พี่เตี้ยนั่งมันนั่งขวางกระโดดมันก็กระโดดไปรถจะไปทับได้ไงมันก็พุ่งไปคนละทางตั้งฉาก ผู้เชี่ยวชาญก็มานั่งฟัง นะครับหมอเหมือก็ดูร่องรอยแผลไม่ได้ละแล้วพอตกรถแล้วพี่เตี้ยจะตายเลยเหรอโอ้โหมันไม่ใช่ละ นะครับ นะล้อทงล้อทับอะไรมันใช่ไหมล่ะ มันก็ไม่นั่นเนี่ยก็เนี่ยนะเราบอกเป็นคนรักสัตว์พอคนรักสัตว์พี่เตี้ยตกปุ๊บทำไมไม่พาไปหาหมอนะพาไปหมกไว้ข้างทาง <laughs> พฤติกรรมเนี่ยไงมันก็ทำให้คนก็สงสัยว่าคุณทารุณกรรมสัตว์ด้วยไหม คุณตั้งใจมาอุ้มพี่เตี้ยของผมไปแล้วเอาไปฆ่าไหมนี่คือสิ่งที่สังคมก็ต้องสงสัย นะครับจึงเป็นที่มาของ Watchdog Thailand ที่เขาจะต้องเข้าไปช่วยเพราะอะไรเพราะคนทั่วๆไปคนที่ไม่ได้รักหมามากๆมองว่าอะไรหมาตัวหนึ่งตายแล้วก็จบ ที่เขาเรียกว่าตายอย่างหมา เข้าใจไหม ตายอย่างหมาเขามองก็มันก็หมาตัวหนึ่ง พี่เตี้ย ตายก็จบไม่ควรจะมาโหนกระแสไม่ควรจะมาเกาะกระแสไม่ควรจะมาปั่นอันนี้คือพวกที่เกลียดหมา นะครับก็ด่าเข้าไปด่าวัดดอกด่าอะไรเข้าไปนะเพจใหญ่ๆนะไม่น่าเชื่อคนตามเป็นล้านยังเอาด้วยด่าครับ ด่าเรื่องการโหนกระแสพี่เตี้ยพี่เตี้ยตายแล้วก็ต้องให้มันจบไปอย่ามาโหนกระแสอย่ามาอะไรผมว่ามันไม่ใช่นะ ผมว่าเพจพวกนี้นับวันมันจะเสื่อม ทีวีบางช่องก็จะเสื่อม มันจะเสื่อมไป ผมอยากจะกราบเรียนพี่น้องประชาชนทั้งหลายในทราบนะคนรักหมาเนี่ยใน Facebook มีเป็น10 ล้านนะ ผมนี่อยู่ในชมรมคนรักหมานะครับ นี่ผมกำลังคิดว่าจะไปตั้ง ทนายคลายทุกข์รักหมาขึ้นมาด้วยไหมเนี่ย เอาเรื่องราวของหมาของอะไรต่างๆมารวมๆใส่ไว้เนี่ย กำลังคิดอยู่ใครมีเรื่องหมาก็ส่งมาผมก็ขึ้น นะแต่ผมไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องรับบริจาคเลยนะผมรักหมา นะ ไอเพจดังๆทีวีบางช่องบอกโอ้โหหมาตายไปแล้วจะโหนกันถึงไหน ไอพวกนี้คือพวกเกลียดหมาพวกเขาเรียกอะไรมองหมามันไม่มีค่า แต่ผมมองว่าเตี้ยมชแม่งมีค่ากว่านักการเมืองบางคนอีก นักการเมืองบางคนเนี่ยตายหงตายห่าไปเนี่ยนะหรือตายไปนะผมว่าไม่ได้รับเกียรติขนาดนี้ เตี้ยมชเนี่ยมันตายนะคนแม่งรัก FC มันต้องไม่รู้กี่แสน ไว้อะไรกดกันเป็นแสนแสน ผมว่าไอ้หมาอย่างไอ้เตี้ยมชเนี่ยมันมีคุณค่ามันอายุ8 ปีแต่มันมีคุณค่าต่อจิตใจมนุษย์มันสมัยมันมีชีวิตมันก็สร้างความบันเทิง ให้กับประชาชนให้กับนักศึกษาวิ่งขึ้นดอย12 กิโลมันนำหน้า ชีวิตมันมีประโยชน์แต่ผมว่าไอ้นักการเมืองบางคนเนี่ยเวลามันตายขึ้นมานะผมว่านะ มันไม่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้ไม่มีใครเสียใจมันเท่านั้น นะ ผมว่าชีวิตหมาของเตี้ยมอชอยมันคุณค่าไม่ใช่ว่าตายเสร็จแล้วจบไม่ใช่ว่าโหนแล้วเพจใหญ่ๆเนี่ย ก็ไปด่าว่าโหนหมา มาด่าว่าอยู่ดีๆไปเอาคนแก่อายุ71 ปี คนแก่อายุ71 ปีเอามาแจ้งความ ไปเอาคนแก่มาลำบากทำไม แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาลำบากเขาเต็มใจมาไม่มีใครไปข่มขู่เขาไม่มีใครไปจ้างเขาลุงอะที่เป็นรปภ.เจ้าของหมาน่ะ บอกเนี่ยโอ้โหทำเป็นเรื่องราวใหญ่ตัวไปปั่นกระแสเดี๋ยวจะได้เงินได้ทองร่ำรวยกันโอ้โหดูครับ คนพวกนี้เขาเรียกว่าเป็นคนที่แย่มากเกลียดอิจฉาแม้กระทั่งหมา เจ้าของหมาก็เป็นเจ้าของจริงเขาก็ไปแจ้งความอายุ71แล้วแจ้งความเท็จเขาก็ติดคุก5 ปี แล้วคุณรู้ได้ไงว่าเขาไม่ใช่เขาเจ้าของหมานะเขาเสียใจหมาเขาก็คุณมันคนเกลียดหมาคุณก็ด่าเจ้าของหมา ลุงก็ไปแจ้งเขาเป็นเจ้าของหมาผมไปเจอเขามาแล้วเขาเล่าเป็นฉากๆ อันแรกก็ไปด่าลุงจบได้แล้วจบได้แล้วหมาก็ตายไปแล้วอย่าไปโหนเลย จะไปหาเงินบริจาคไปนู่นนะครับนี่คือพวกที่แบบแย่ จิตใจมันต่ำช้า สถานีโทรทัศน์ก็มีเพจดังๆก็มีผมไม่เชื่อว่าจะต่ำช้าขนาดนั้น อันที่สอง ก็ไปเอาภาพที่เขาเอาตัวแม่ของไอ้เตี้ยมาด้วย นะพอแม่เตี้ยมาปุ๊บก็หาว่าเอาหมามาหากินอีก คุณรู้ไหมครับว่าทำไมต้องพาหมาไปโรงพัก นะไอ้พวกที่ไม่มีความรู้อะไรต่างๆโปรดฟังนะครับผมเป็นที่ปรึกษาของวอตดอกเป็นทนายความเข้าไปช่วยหมาเนี่ย ผมไม่ได้ช่วยวอตดอกนะช่วยหมา ไปเรียกร้องความเป็นธรรมมันคุณรู้ไหมการพิสูจน์ว่าเป็นเจ้าของหมาเนี่ยเราก็ต้องเอาแม่หมามา เอามาส่งให้พนักงานสอบสวนให้ผู้กำกับภูพิงดูนี่คือแม่มัน ไอ้เตี้ยคือลูกมัน ถ้าเกิดสมมติผู้ต้องหามันอยากจะต่อสู้เรื่องความเป็นเจ้าของเขาก็ตรวจ DNA ถ้ามันไม่ใช่ลุงก็ติดคุก5 ปี คุณคิดว่าลุงก็จะมาเสี่ยงทำไมติดคุก เขาแก่จะตายห่าแล้วเขาอายุ71อ่ะ แล้วก็ไม่มีใครไปเตรียมไปเติมอะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นไอ้พวกที่เกลียดหมาไอ้พวกที่จิตใจต่ำช้าทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกเพจทาง Facebook แล้วก็ไอ้เพจใหญ่ๆทั้งหลายเนี่ยวันหนึ่งเนี่ย ไอ้คนเหล่านี้เพจมันจะพังชิบหายเนี่ยเพราะอะไร เพราะความที่มันอิจฉาแม้กระทั่งหมาเขาจะไปเรียกร้องความเป็นธรรมให้หมาเขาเอาหมามาเพื่อตรวจ DNA เห็นว่าลุงคนเนี้ย เขาเป็นเจ้าของหมาจริงเอาหมามาเพื่อตรวจ DNA ให้ตรงกับไอ้เตี้ย ถ้ามันไม่ใช่ลุงก็ติดคุกก็แจ้งความเท็จนี่ ไอ้ผู้ต้องหามันก็แจ้งความกลับแล้วเขาไม่กลัวติดกลัว ก็เป็นชาวบ้าน ใครไปจ้างอะไรเขานะผมก็ไปนั่งฟังที่บ้านไปเขานะ่ะลูกชายเขาก็มาเป็นพยานด้วยถ้ามันเท็จเขาทั้งตัวเขาลูกชายเขาลูกสาวเขาเป็นเจ้าของ บริษัทสกรีนเสื้อผ้าอยู่กรุงเทพก็มีฐานะแล้วเขาจะมายอมติดคุกทำไม เพราะฉะนั้นสื่อมวลชนสถานีโทรทัศน์ไอเพจใหญ่ๆแล้วก็ไอเพจปลอมอีกอันนึงเพจปลอม คือหมายถึงว่าเพจ dark ไม่คือไม่รู้ว่ามันเป็นใครเนี่ยผมไม่อยากไปเอ่ยชื่อมันไม่ต้องการทะเลาะไปเที่ยวด่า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 เอาหมามาหากินเอาแม่มันมาทำไมคุณไม่ได้รู้จริงและอย่างคุณเกลียดหมาจนเข้ากระดูกดำ นะครับเอามาตรวจ DNA ผู้กำกับก็ดูแล้วนี่คือแม่มันหน้าตาก็คล้ายมันเป็นพันทางผสมบีเกิล เข้าใจหรือเปล่าไม่ใช่อยู่ดีๆไปจ้างคนมาเป็นเจ้าของหมาไม่ใช่หอกหักสากกระเบือทั้งหลาย นะสังคมโซเชียลสังคมทีวีเดี๋ยวนี้นักข่าวเนี่ยเดี๋ยวนี้มันบางคนบางช่องมันก็เริ่มแบบไงเริ่มแย่ไม่มีคุณธรรมจริยธรรม นะลุงแกบอกว่ามีคนอ้างตัวเป็นนักข่าวแต่ผมไม่เชื่อ ไปข่มขู่ชาวบ้านบอกลุงนะอย่าไปนะอย่าไปเป็นเครื่องมือของเขานะเขาจะหาเงินกับหมานะเขาจะเอาศพพี่เตี้ยไปหากิน เป็นนักข่าวแบบนี้ได้นะเป็นนักข่าวก็ต้องไปนำเสนอความจริงไม่ใช่แบบไปชี้นำว่าเฮ้ยแบบนี้ไม่ควรทำไม่ควรทำตกลงพวกเองเป็นอะไรเป็นนักข่าวหรือเป็นอะไร <laughs> ผมดูแล้วมันไม่ใช่นักข่าว ผมจะคุยนักข่าวหลายคนในไทยรัฐชื่ออะไรไอ้บอลเนี่ย ยังคุยเลยเฮ้ยผมบอกนะพวกเองมาเนี่ยเองมานำเสนอข่าวนะเองไม่ใช่มาชี้นำนะ ลุงนี่กูไม่เชื่อหมานี่กูก็ไม่เชื่ออ้าวสรุปแล้วเองเป็นนักข่าวหรือเองเป็นอะไร เองมีหน้าที่นำเสนอความจริงไม่ใช่แสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆนะเดี๋ยวนี้นักจัดอะไรไอ้ผู้ประกาศข่าวทางทีวีอะไร บางคนเป็นผู้ประกาศข่าวได้มีเพจด้วยโอ้แบบนี้ไม่น่าทำเลยนะแบบนี้หากินกับหมานะมันไม่ใช่แล้วคุณสูญเสียความเป็นผู้สื่อข่าว อย่างผมเนี่ยผมไม่ใช่ผู้สื่อข่าวเป็นนักจัดรายการทางโซเชียล เป็นทนายความ ผมวิจารณ์ได้นะอย่างคดีเนี่ยผมก็ไปเกี่ยวข้องเพราะฉะนั้นเหตุผลที่เขาต้องมาพาแม่หมาไปก็ต้องพิสูจน์ DNA เพื่อผู้ต้องหามันจะสู้คดีว่าลุงไม่ใช่เจ้าของหมาเข้าใจไหมบางคนก็บอกเป็นหมาจร พูดหยาบๆเองรู้ได้ไงเป็นหมาจร นะเองเป็นเจ้าของหมาเหรอหรืออะไร คุณอยู่กรุงเทพคุณจะไปรู้ได้ไงเตี้ยมชใครเป็นเจ้าของ หอกหักสากกระเบือ เวลาพูดน่ะกลั่นกรองผ่านสมองสติปัญญามีขั้นมีตอนในการคิดหน่อยตรรกะสมเหตุสมผล ถ้ามันเป็นเรื่องลวงโลกนะครับผู้กำกับเนี่ย นะท่านผู้กำกับเก่งเรียกชื่อเล่นท่านท่านคงไม่มานั่งสอบสวนเองเป็นเวลาตั้งหลายชั่วโมงครึ่งวันนะ ผมก็นั่งอยู่ผู้กำกับเนี่ยรองผู้กำกับสอบสวน2คนอีกโรงพักหนึ่งก็โอ้โหรองผู้กำกับอีก2ผู้กำกับอีก1นั่นผู้กำกับโอชื่อเล่นนะจำผิด สำนักงานตำรวจแห่งชาติติดตามใกล้ชิดมันเป็นเรื่องสำคัญคราวนี้ไอ้พวกเกลียดหมาพวกอะไรต่างๆเหล่านี้ถือเป็นพวกที่ผมว่านะหุบปากซะมั่งก็ดี และเพจพวกนี้อย่าไปเข้ามันไอ้เพจที่ด่าหมาทั้งหลายเนี่ยอย่าไปเข้า นะครับ เขากำลังเรียกร้องความเป็นธรรมส่วน Watchdog Thailand รับบริจาค เขาเป็นมูลนิธิรับบริจาคได้ไหมช่วยเหลือหมาได้ไหมได้ ถ้าคุณบอกว่าเขารับบริจาคแล้วเอาเงินไปใช้ประโยชน์ส่วนตัวหมายถึงเอาไปแบ่งกันมันก็ผิดกฎหมายนี่ครับ กฎหมายเขาห้ามครับ นะรับบริจาคเอาเงินไปแบ่งกันก็ติดคุกคุณก็ไปแจ้งความจับเขาสิ ไม่ใช่อยู่ดีๆก็ใช้เฟซบอลมั่งอะไรบ้างแล้วก็บอกว่าอย่าโอนอย่าโอนนะแล้วเพจพวกคุณก็เคยรับโอนบางคนรับโอนจนปิดเพจไปสักพักแล้วปิดสักพักเปลี่ยนแอดมินเพจใหม่มารับโอนอีกถ้าคุณไม่รับเงินโอนบริจาคเนี่ยคุณจะเอาเงินที่ไหนไปช่วยหมา หรือแม้กระทั่งเนี่ยทุกวันเนี่ยที่แจกอะไรเนี่ย แจกโควิดเนี่ยแจกข้าวสารแจกอาหารต่างๆเนี่ยดารานักร้องนางงามอะไรต่ออะไรต่างๆเยอะแยะเนี่ยเที่ยวไปเที่ยวแจกน้ำท่วมเนี่ยคุณก็เปิดรับบริจาคทั้งนั้นเนี่ย ตั้งแต่บินบรรลือฤทธิ์มาอัจฉริยะอะไรต่างๆเนี่ยรับบริจาคเขารับบริจาคแล้วเอาเงินไปทำอะไร เขาก็รับบริจาคบินบรรลือฤทธิ์ตั้ง400-500 ล้านทำไมไม่ไปด่าเขา เนี่ยก็ไปแจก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 นางงามก็มี เนี่ยบุ๋มปนัดดาเนี่ยเอ่ยชื่อได้นะเงินส่วนหนึ่งก็เป็นของเขาอีกเงินส่วนหนึ่งก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงเขาก็บริจาคมามันจะลำพังเขาเงินคนเดียวเขาจะเอาที่ไหนมาบริจาคอย่างคุณบุ๋มปนัดดาเงี้ยยกตัวอย่าง ไม่เห็นไปด่านะ ไม่กล้านะหรือไงหรือว่า พวกเยอะ หรือเป็นดาราด้วยกันเพราะนั้นการ รับบริจาคเงินเนี่ยของวอดดอกหรืออะไรต่างๆเนี่ย ถ้าเขาบริจาคมาแล้วเอามาช่วยหมาช่วยอะไรอันนี้ก็ไม่ผิดแต่ถ้ารับบริจาคมาแล้วก็ไปซื้อรถเบนซ์ไปซื้อบ้านซื้อช่องไอ้แบบนั้นก็เลวชั่ว คุณก็ไปดำเนินคดีเขาเท่ากับว่าเอาเงินบริจาคไปนอกวัตถุประสงค์อัจฉริยะรับบริจาคมาไปซื้อหน้ากากชุด PPE ก็ว่าไปถ้าเขาไปใช้เองเขาก็เป็นหมาเขาไม่ใช่อัจฉริยะ นะครับ และในวงการหมาวงการอะไรพวกนี้นะคนที่ช่วยเหลือหมามันเยอะไอ้พวกไอ้บางคนก็เปิดเพจเปิดอะไรเข้ามาคนบริจาคน้อยก็ไปอิจฉา Watchdog Thailand เขาเพราะอะไรเพราะไม่มีใครเชื่อ ไม่มีเงินบริจาค เนี่ยก็ทะเลาะกันแค่นี้กลัวว่าเขาจะได้เงินเยอะ จากการทำคดีพี่เตี้ยก็แค่นั้นไม่มีอะไร คือสังคมเนี่ยมันคือพวกเกลียดหมาแล้วก็เกลียดว่าเขาได้รับบริจาคเยอะเพราะเราเปิดตั้งนานแล้วไม่มีใครโอนเลย <laughs> ก็มีอยู่แค่นี้ นะครับ อย่างผมไปมันก็ไปกล่าวหาว่าผมรับเงินรับทองไปรับทำไมล่ะผมไม่ต้องหรอก นอนโรงแรมก็ FC ผม คุณแซม แซมเป็นใครเพื่อนสนิทคุณ ยิ่งลักษณ์ชินวัตร จบยังอ่ะ เขารวยมหาเศรษฐีเขาเจ้าของโรงแรมเลยพี่ชายเขาเนี่ยศาสตราจารย์ดรนิก คณะทันตแพทยศาสตร์คุณรู้ไหมดรนิกเป็นใครบางคนไปเที่ยวด่าเขา ศึกษาประวัติเขาเป็นนักวิจัยนะครับระดับโลกนะครับ เป็นศาสตราจารย์โดยไม่ต้องผ่านผู้ช่วยศาสตราจารย์รองศาสตราจารย์เป็นคนที่มีผลงานโดดเด่นระดับโลกดรนิก นะดร.นิกอ่ะที่พูดชมอัจฉริยะกับผมอ่ะในเพจอัจฉริยะ เป็นทันตแพทย์อ่ะ นะ FC ทนายคลายทุกข์นะอายุกับรุ่นเดียวกับผมเท่ากันนะ เขาสุดยอดของนักวิจัยระดับโลกนะครับ บางคนไปด่าเขา นะบางคนเป็นแค่ขยะ ทางสังคมแต่ไปด่าดร.นิกโอ้โหเป็นนักวิจัยระดับโลกครับ นะศาสตราจารย์ดร.นิก นะครับ เป็นทันตแพทย์เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องทันตกรรมเด็กนะรายงานวิจัยระดับโลกจากอาจารย์ธรรมดาเนี่ยเป็นศาสตราจารย์เป็น professor ทีเดียวนะครับมีกี่คนในประเทศนี้ แล้วคุณรู้ไหมศาสตราจารย์ดร.นิกเนี่ย FC ผมเพื่อนผมเนี่ย รัชกาลที่10นะครับเป็นคนโปรดเกล้าแต่งตั้งนะเวลาใครด่าเขาระวังนะครับ ไอ้พวกขยะโซเชียลทั้งหลายที่ไปด่าเนี่ยดร.นิกเนี่ย นี่แหละครับได้รับการโปรดเกล้าเนี่ยรุ่นแรกเลยในรัชกาลที่10เลย ไม่ใช่คนธรรมดาคนระดับมันสมองไอ้หอกหักสากกระเบือทั้งหลาย ขยะโซเชียลไปด่าเขา เป็นอาจารย์ได้ยังไงมีความรู้ไหมโถ พูดหยาบๆเองเนี่ยมีความรู้ไหมไปด่าเขา ก็เป็นนักวิจัยระดับโลกมีผลประโยชน์เนี่ยศึกษาเกี่ยวกับเรื่องเด็กเนี่ยทันตกรรมเด็กความอันตรายยีนเยินอะไรต่างๆโอ้โหระดับโลก ไม่ต้องผ่านผอสอรอสอนะครับจากอาจารย์เนี่ยดร.นิกเนี่ย ทันตแพทย์เนี่ยขึ้นเป็นศาสตราจารย์เลยนะ โปรดเกล้านะครับไม่ใช่ไปซื้อมานะในหลวงรัชกาลที่10โปรดเกล้าเพราะฉะนั้นไอ้พวกขยะโซเชียลอย่าเที่ยวทะลึ่งไปเรื่อย ตัวเองเป็นที่ขยะ วิจารณ์คนระดับนั้นระดับเทพนั่นนะเพื่อนผมเนี่ยด็อกเตอร์อะไรอะด็อกเตอร์ออสเนี่ยนะอาจารย์ออสเนี่ยวิจารณ์เนี่ย เรื่องหน้ากากอนามัยที่ทะเลาะกับศิระแล้วก็อะไรตอนนี้ก็เรื่องอะไรเรื่องทองแดงกับโควิดเนี่ย ไอ้นี่ก็เหมือนกันกับนักวิจัยทั้งนั้นนะนี่เพื่อนผมนักวิทยาศาสตร์เนี่ยด็อกเตอร์ออสเนี่ย นะน้องออสเรียกว่าน้องออสอายุน้อยกว่าเนี่ยกรรมการสภามหาลัยเกษตร นักวิจัยทั้งนั้นนะเพื่อนผมอีกหลายคนเนี่ย นะครับ เยอะแยะที่เป็นนักเรียนทุนหลายคนเลยนะครับ นะ ด้านอาชญาวิทยาก็มี นะด็อกเตอร์อะไรโชคชัยกับเพื่อนผมนักเรียนทุนอีก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย การคบคนต้องหาคนที่ดีๆเป็นมิตรนี่ก็ฝากไว้ เรื่องเตี้ยมช.ก็จบไป นะครับนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่า เขาเรียกอะไร อย่าเกลียดหมาอย่าอิจฉาวอตดอก อยากจะรับบริจาคก็ไปรับไม่มีใครเขาเชื่อคุณเราไปโจมตีไม่มีใครเขาเชื่อเขามีผลงานถ้าเขาทำชั่วทำเลวคุณก็ไปจับเขาคุณมีหลักฐานอะไรก็ไปจับเขาไม่ใช่มานั่งแหกปากอย่าโอนอย่าโอนอย่าโอนให้เขาโอนให้กูด้วยพวกคุณก็รับบริจาคไอ้พวกที่ด่าอะแต่มันได้น้อยตอนหลังเนี่ยสังคมก็ไม่ได้เชื่อไอ้พวกดารานักร้อง หอกหักอะไรแล้ว นะครับไม่จำเป็นใครก็ได้ที่ทำดีเนี่ยเขาก็บริจาคทั้งนั้นน่ะ วอตด็อกเขาดูแลหมาก็ว่าเขาไปแต่ผมไม่ได้มาการันตีว่าเขาดีหรือไม่ดีนะแต่ผมกำลังบอกว่า ไอ้เรื่องที่เขารับบริจาคเงินช่วยหมากับไอ้ที่เขาช่วยหมาเนี่ยแยกกันเขาช่วยได้จริงคุณดูตรงนี้ ส่วนนอกนั้นถ้าเกิดวอตด็อกเขารับเงินไป นะเอาไปแบ่งกันฉ้อโกงประชาชนคุณก็จับเขาสิไม่เห็นมีอะไรเนี่ย หอกหักทั้งหลาย เข้าใจนะ ถ้าเห็นว่าสิ่งที่อาจารย์พูดหรือจัดวันนี้ความเห็นอะไรดีก็แชร์กันไปนะ YouTube ก็กด Subscribe กดกระดิ่ง Facebook ก็กดนะกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด see first มีอะไรก็กดไปเถอะ นะ <laughs>